เจ้าสิว่าเราบ่
บ่ว่าจ้ะ แต่
ขี้คร้านย่างเลย
ได้ แม่หน่อยบ่ต้องย่างเลย
นั่งอยู่นี่ล่ะ อู้ดากคือเย็นแท้
มิติใหม่แห่งการเข้าเซเว่น
แห่งการเลือกขนม
ในการเลือกขนมพี่น้อง โอ้ย
แม่ถ้าสินั่งกับเกือกให้เพิ่นไปซะ
จะนั่งเลย
นอนเกือกไปเลย
นี่เดี๋ยวใครอยากได้ไดโนเสาร์เอาบ่
แต่ว่ามีรถเข็นแห่งดีไหม
มีรถเข็นบ่เอารถเข็นติ
เออ
อันนั้นแหม
ส่วนหอนๆดีกว่านะแม่
สดที่ละน้ำร้อน
แม่กับลูกไปคนละทางเลย
นี่แม่ นี่นี่ เห็นบ่ แม่น้อย
แม่หน่อย
เอาไปกินที่ล่ะเอาไปที่
แม่หน่อยมันไม่ใช่หมูจริง
มันคืออะไร
มันเป็นหมูเจ
ดูด้วยค่ะว่าเจ
มามาค่ะมามาขับไปใช้
คนอค่ะ
คานอซุปไปสิกัน
คนอครับโจ๊กดูดีๆ
<laughs> คานอ
ปวดหัวเลยว่ะ
คนอครับโจ๊กค่ะหนูดูดีๆ
โจ๊ก มันมีแบบข้าวต้ม ข้าวต้มอยู่ข้างใต้ อีหล่าสิกินโจ๊กหรือกินข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้มมันสิมีน้ำให้ซด
ว่า อย่างนี้มันก็จะเป็น อันนี้หน่อย
นี่
ข้าวต้มปลาหรือเปล่า
แม่นกินเยอะๆสมองดีเลย
น้ำตาล
อย่ามาโกง
เอาอยู่บ่
อย่ามาเตะ
น้อยตอบแม่เดี๋ยวนี้
แม่เอาบ่
นี่ข้าวต้มปลานี่ ข้าวต้มสาหร่ายกัน
นึกว่าสิเก่งแต่ว่าน้อย
บอกเก่ง
แม่เอาบ่
บ้า
มันบ่มีตอนต้ม
ต้มน้ำร้อน
มีไข่เค็ม
พ่อแล้วสิกินอีหยังอะไรแล้วไปให้เรากินเนี่ย
แต่นี่ล่ะอันนี้สดร้อนๆนี่ล่ะ
ซื้อไปให้เรา
เออ
ซื้อน้ำร้อนบ่
แม่หน่อยไปซื้อมาให้พ่อแน่ เบิ่งได้ล่ะสูสูเบิ่งเอาเธอ เบิ่งเอาเอาเบิ่งเอา
โอ๊ยแม่ มันสิปวดขาญ้อนแม่บ่ลุกนี่ล่ะ
ค้าจะได้แม่
เมื่อวานซื้ออันนี้ไปถูกร้าย มื้อนี้เราซื้อหยังไปให้แม่ด่า ม่วนแท้เดะ ให้แม่หน่อยร้ายน่ะ อุ๊ย แนวเฮ็ดกับข้าว เจอกันเลย เดี๋ยว เอาไว้ก่อน มีอาการการเอิ้นแม่เกิดขึ้น
ออนเซนมันคือหยังสำหรับเค็ม
ไข่ลวกจ้ะ
โอ๊ย
อันยางบักตูมนี่บ่แม่นบ่
ยางบักตูมมันก็เป็นยางมัน
ยางมะตูมคือข้างในมันแดงๆข้างในมัน
ออนเซ็นนี่มันเป็นจั่งใด
ลวกมันสิเป็นกลิ่นมันหอมกว่าเดะมันสิเป็นแบบออนเซ็นอันนี้มันสิเป็นลวกน้ำธรรมดาอันนี้มันสิเป็นแบบ
เอามาออนซงออนเซ็นไข่ต้มนี่ก็กินได้กินได้เบิด
ไว้กับออนเส้นแหน่ออนเส้นแหน่
เส้น
ให้ออนเซ็นแหน่ออนบ่มีให้ออนขอเซ็นก่อน
ออนบ่มี ออนเส้นก่อนได้บ่
สงสารเด็กน้อยตาดำดำ
เอ้าอีหล่าคือบ่ นี่เด้
ไม่หลับหาแนวอันนั้นหลับว่าไม่แนวหลับ
แนวลากว่าซั้นเขาเอิ้นรถเข็น
แนวหนัง
<chuckles>
เออนั่นน่ะ
เออนั่นล่ะยืมพี่เขาไปใช้ก่อน
ล่ะ เอาใส่นี่ เออ
เอ้ ย
หูคว่ำตัว
โอ้ย
สั่วสิบ่ช่วยถือบ่แม่นหยังเดะของเพิ่นเอง
เขาก็หลับ
เพิ่นจะหัดจ่ายตลาดเองแล้วเดะซุมื้อนี้
อันนี้ไปต้มก่อน
ไปหนักแน่ไปก็ได้
อิหยัง
เดี๋ยวไปต้มใหม่
ลากว่าซั้นยู้ตั่วเนาะ
ยู่ตัวสิไปลากอิหยัง
<laughs> อยู่
โย่
อยู่ให้เร็ว
หาพ้อบ่น้อน้ำร้อน โอ้ซุมื้อนี้เลาเก่งแล้วเดะพี่น้อง พู้นน่ะมือน้อยน้อยฉีกปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เออแทงมือเด้อ
อ๋อมีแผลแล้วล่ะ
เออ <chuckles> ถูกข่วน ตาอีโตน เมาก็ อย่าข่วนศิลปินเถาะจ้าตาอีโตนอีหล่าน้อย จั่งผู้น้อยน้อยอยู่แขนก็น้อยน้อย เราจับเลาค่อยค่อยเลาเจ็บก่อน เราถูกจับอีกเดะ
อุ้ยสอนก็เท่ค่ะ
เท่บ่
อุ้ยมันหักได้นำ
ก็หักได้คือส้อมนั่นตั่ว มาม่านั่นเด้
แต่ว่า ไม่ใช่ข้าวต้มแบบนี้
ข้าวต้มรสปลาทรงเครื่อง อีหล่าคือบ่ใช้กรรไกรตัดมันจะได้บ่เหี่ย
ต้มเอาอยู่น่ะไข่ต้มเอาเลยเด้ พี่เด็กก็ต้ม
ตัดทิ้งเลย ค่อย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  โอ๊ยคือตัดอันใหญ่แท้
มันมีขันมันอยู่ใด
อืม
ขันใส่น้ำร้อนนั่น นี่เห็นบ่เห็นขันมันบ่นี่
มีขีดมีขีดขีดอยู่
ใช่เป็นใช่เป็นบ่ล่ะ
อืมเห็นแล้ว
ใช่เป็นบ่ล่ะ
ข้อยก็ลุ้นอยู่นี่แต่ว่าข้อยบ่บอกเลาดอก
บ่กดน้ำ บ่กดน้ำโคกบ่บ่กดน้ำโคกติ
อันนี้เลาเฮ็ดเอง
มันเป็นแล้ว
ใส่น้ำแข็งบ่ล่ะ นี่ มื้อนั้นเลาหาหม้องกดน้ำแข็งบ่พ้อ เลาว่าอันนี้น้ำโค้ก มันสิร้อนใส่มือนะคือบ่วางไว้
คือบ่หวานลง
แล้วบอก
คือบ่น้อข้าวต้ม พ่อเอกได้กินบ่น้อ
ไม่อย่าไปเอาออกสิ ให้มันสุก
เออ ดันไว้ก็ดันไว้เลยจ้ะ บ่ต้องเก็บ เอาวางไว้ก่อน เอาวางไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เอาวางไว้ก่อน ทำให้เสร็จก่อน โอ้ย ใจคว่ำใจหายย้านมันเหี่ย
หยอดปะเนาะ
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไป
ใช่
ไม่กินไม่ได้ก็ต้องกิน
<laughs> อ๋อเหรอ อุ๋งอิ๋งบอกว่ากินไม่ได้ก็ต้องกิน อ๋อเป็นสโลแกนใหม่
อืม เรา
เดี๋ยวฉันสิถาเบิง
ก็ประหยัด
เออ
ประหยัด
เออเออ
เอาหนูวางไว้ วางไว้ลูกวางวาง
วาง
เออ แล้วเอามือออก นั่นละ เด้ บัดตานี้ โอ
มันมีขีดมันอยู่นั่น
้
บ่อะไรดอก
เออ ใส่หน่อยๆมันสิได้เค็มๆ
นี่ล่ะ แม่นมันสิได้แซ่บๆนัวๆ
เขาถาเธอผู้เดียวแหม
บ่บ่ถ่ายคลิปซื่อๆบ่ได้ท่า
แม่นคุณน่ะ
อ๋อ
เอาบ่ค่ะ เอาคนไปเลยเด้อค่ะ
กดเลยค่ะ กดได้เลย แม่หน่อยกินหยังจ้า
อืม
เอาแม่
ฮาซึตะ ฮาซึตะไง มันอิงไม่เอาเหรอลูก แองจี้คือบ่เอา
หมอนอิงเดี๋ยวหมอนอิงเอาตอนนี้ล่ะ
ฮะ บอลเอาสุกเหรอ
เพราะว่ารุ่น
ถ้าจะถ่ายคลิปอยู่หันล่ะบ่ต้องกินดอก
นี่ ถ้าเจ้ารุ่นอันนี้เลย
เอา
โอ้ยอย่าไปรุ่นมัน ข้างใช่หลายอัน
<laughs> ขี้คร้านใช้ สองสามเครื่องตอนนี้ก็ใช้บ่ทันเบิดอยู่ ให้ช่วยใช้บ่จ้า อู้นี่รุ่นนี้มันดีมันแกะมาให้แล้ว
ต้มเลยแม่นบ่
แม่นจ้าใส่น้ำเลยเอาช้อนออกก่อน
ไฟโตนพ่นดังตาม
บั้งไฟโตนโพนดังตาม เสียงภูขาม แม่นบ่ล่ะ
กำผู้ค้าง
กำภูขาม ตำหรือว่ากำ
กำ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 
เสียงบักขามบ่แม่นเสียงบักขาม
โอ้ยคือโดนให้เป็นแม่ค้าโอ้เบิ่งเบิ่ง แม่ค้าจั่งใดบ่ทันกินดอกแบบนี้ ไปอีก
มันหอดขีดแล้ว
บ่
พี่แองจี้คะ คิดว่ารอดไหม
ไม่รู้ กินไม่ได้ก็
ต้องกิน
ต้องกิน